สวัสดีครับ ผมเต่าน้อยน่ารักจากช่อง BabbTaoTao วันนี้ผมจะมาแนะนำโปรแกรมที่เกี่ยวข้องกับการดาวน์โหลด BitTorrent นะครับ เป็นโปรแกรมที่มีความฮิตอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่า BitComet นะครับ BitComet ผมจะติดตั้งลงบน Windows สิบ นะครับ Windows สิบ เนี่ยครับ โดยโปรแกรมนี้ก็ผมเคยใช้มาก่อน uTorrent นะครับ ก็เดี๋ยวเราลองไปค้นหานะครับ แล้วก็ติดตั้งกันเลย โปรแกรมนี้นะครับก็สะกดครับ BitComet เราก็จะเปิดเบราว์เซอร์มาก่อนนะครับ ผมจะใช้ Firefox นะครับในการเปิด โดยจะค้นหาผ่าน หน้าเว็บของ Google นะครับโอ้ มีโฆษณาติดมาอีก <laughs> ครับผมก็จะเข้าเว็บไซต์ไปที่ Google นะครับ โปรแกรมนี้นะครับ สะกดว่า bit bit co met นะครับ Enter เราจะเจอเว็บไซต์นะครับ หลายเว็บไซต์ แต่ให้เรามาที่นี่นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท bitcomet ดอท คอม นะครับ คลิกนะครับ ตอนนี้เป็นเวอร์ชั่น หนึ่งจุดหกเจ็ด นะครับ มี for Windows ครับ มี for Mac โอ เอส ด้วย ผมคลิกว่าดาวน์โหลดนะครับ ตรงนี้สังเกตว่าเราดาวน์โหลดได้หลายแบบนะครับ ผมขอคลิกปุ่มนี้นะครับ ปุ่มใหญ่นี่เลย ดาวน์โหลด โปรแกรมก็ดาวน์โหลดไฟล์ที่ชื่อว่า BitComet underscore นะครับ setup dot exe มา ผมคลิกไปที่ save file นะครับ วิธีไม่ให้สับสนเนี่ยก็ให้ไปที่ไดรฟ์ C ก่อนนะครับ ส่วนใหญ่ผมจะพยายามเซฟไว้ที่ temp อะ C แล้วก็ temp หรือตั้งชื่อโฟลเดอร์ใหม่ก็ได้นะครับ ผมเซฟไว้ที่ C temp นะ save อ่ากด Ctrl J ครับ ผมดับเบิลคลิกตัวนี้เลยนะครับ เพื่อรันไฟล์ติดตั้งนะครับของ BitComet อ่าเขาบอกว่า Windows นี่ไม่ชอบโปรแกรมนี้เลย <laughs> อาจจะมีการต้องปรับอะไรบางอย่างของ Windows สิบ เนี่ย Windows สิบ ไม่อนุญาต ครับผม ผมเขามีการเตือนอ่ะ ผมก็คลิกมานี้นะ run away นะครับ run anyway ไม่ใช่ run away run anyway โอเค ก็ผมคลิก next นะครับ accept นะครับ next นะครับ ตัวนี้เราไม่จำเป็นต้องทำการติดตั้งนะครับ ให้กดตรงนี้นะครับ ครับผม ตรงนี้อ่านว่า decline นะครับ decline คือไม่ติดตั้งโปรแกรมนี้นะครับ decline เราจะไม่ accept นะครับ เราจะติดตั้งแค่ BitComet พอแล้ว โปรแกรมอื่นเราไม่เอานะครับ มีปุ่ม finish ขึ้นมาก็กดปุ่ม finish นะครับ ก็เดี๋ยวรันโปรแกรมเลยนะครับ กดปุ่ม exit โอเค หน้าตาก็เหมือนโปรแกรม uTorrent หลาย ๆ ตัวนะครับ คล้าย ๆ กันนะครับ มีส่วนดาวน์โหลด มีส่วน complete มีส่วนที่ว่า uncomplete อะไรประมาณนี้ all download ก็ประมาณนี้ อาจจะมีโฆษณาเล็กๆน้อยๆก็ประมาณนั้นนะครับ ทีนี้ผมได้ดาวน์โหลด Torrent ไฟล์มาแล้วนะครับ คือค้นหากันเองนะครับ เกี่ยวกับเรื่องไฟล์ Torrent เนี่ย มันมีหลากหลาย มีทั้งขาว มีทั้งดำ มีทั้งเทา ผมก็ไปหาดาวน์โหลดเป็นตัวอย่างมาแล้วนะครับ ผมสร้างโฟลเดอร์เอาไว้ ชื่อว่าอยู่ที่ ไดรฟ์ C นะครับ แล้วก็ Torrent แล้วก็สร้างโฟลเดอร์ย่อยเอาไว้อีก เพราะว่าอย่างที่เคยแนะนำนะครับ ถ้าเราไม่สร้างโฟลเดอร์ให้เป็นระเบียบเนี่ย มันจะตีกันเละมากเลย ไม่เป็นระเบียบแน่นอน ผมก็ได้ดาวน์โหลดไฟล์นามสกุล .torrent มาแล้วครับ ผมรันเลยนะครับ ปุ๊บ ผมใช้ Free Commander อะรันเลย มันก็จะปรากฏหน้าจอของ BitComet นะครับ ขึ้นมา ทีนี้เขาจะถามว่า เนี่ย เราจะดาวน์โหลดไว้ที่ไหน ส่วนใหญ่อะผมก็จะไปเก็บไว้ที่ที่ผมสร้างโฟลเดอร์อยู่อ่ะ อ่า นี่ผมอยู่ใน Torrent นะครับ C Torrent แล้วก็ชื่อโฟลเดอร์ของโปรแกรมข้อมูลตัวนี้ที่เราจะดาวน์โหลดมา เอ่อแล้วก็กด select folder เห็นไหมครับ เซฟไว้ที่ไหนเนี่ยก็ต้องบอก แล้วก็เราก็กด download now เพื่อที่ดาวน์โหลดเลยนะครับ ตู้มประมาณนี้ ถ้าไม่ผิดพลาดอะไร ถ้าไม่ผิดพลาดอะไรนะครับ ก็ ตอนนี้สตาร์ทไปแล้วนะครับ พอคลิกข้างขวาดูก็สตาร์ทไปแล้ว คือถ้าไม่ผิดพลาดอะไรเนี่ย การดาวน์โหลดก็จะเกิดขึ้นไปเรื่อยๆครับ มีเปอร์เซ็นต์การดาวน์โหลดให้เราเห็น มี download rate ก็คือความเร็วในการดาวน์โหลดนะครับ ให้เราเห็น มีตัวอัปโหลดให้เราเห็น แล้วเมื่อไหร่มันเสร็จแล้วเนี่ย ตอนนี้มันจะอยู่ในกลุ่มของ downloading นะครับ downloading กำลังดาวน์โหลดอยู่ ถ้ามันเสร็จแล้วมันจะกระโดดมาอยู่ในนี้นะครับ complete นะครับ completed เนี่ย ถ้ามันยังไม่สมบูรณ์ก็ยังอยู่ในนี้ด้วย คือไฟล์ยังไม่สมบูรณ์ ก็เดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งดีไหม ไม่นานนะครับ เพราะว่าอินเทอร์เน็ตบ้านเร็ว เดี๋ยวรอสักแป๊บนะครับ แต่คือเป็นอันว่าเนี่ย การดาวน์โหลดมันทำงานได้ถูกต้องแล้ว ผมจะแอบไปดูไฟล์นิดนึง ผมใช้โปรแกรม Free Commander ไปดูนะนี่ไง โฟลเดอร์มันจะปรากฏอยู่ตรงนี้ครับ ที่ที่ที่เราเลือกไว้แล้วไหม C Torrent ใช่ไหม แล้วก็ชื่อโฟลเดอร์อันนี้ ลองดับเบิลคลิกเข้าไปข้างใน อ่า อันนี้มันจะเป็นพวกหนังสือพวกอะไรพวกนี้ หนังสือ พี ดี เอฟ นะครับ ก็จะมีเริ่มมีดาวน์โหลดมาแล้ว แต่ยังไม่สมบูรณ์นะครับ ไฟล์จะยังไม่สมบูรณ์จนกระทั่ง เราต้องมาตรวจสอบตรงนี้ให้ดีนะครับว่ามัน complete หรือยัง ตอนนี้มันดาวน์โหลดไปได้ สามสิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยังไม่สมบูรณ์นะครับ ถ้ายังไม่สมบูรณ์เนี่ย ไฟล์ยังเสียอยู่นะครับ ถ้าเรา Copy ไปใช้ในตอนนี้ หรือหยุดการดาวน์โหลดตอนนี้ ไฟล์จะยังไม่สมบูรณ์แล้วก็ดาวน์โหลดไปก็ใช้ไม่ได้นะครับ จะเป็นไฟล์เสีย ยังไงก็ต้องรอให้การดาวน์โหลดเสร็จสมบูรณ์นะครับที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มันจะต้องกระโดดมาอยู่ที่นี่โดยอัตโนมัตินะครับ อยู่ที่ complete ตรงนี้ completed เนี่ย เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้ว ก็บางครั้งอันนี้แล้วแต่ดวงนะครับว่าเราจะไปเจอไฟล์ Torrent ที่มีคนอัปโหลดเยอะไหม เซิร์ฟเวอร์เร็วไหม เพราะว่าถ้ามันช้าบางครั้งเนี่ย เราต้องปล่อยแบบหลายๆชั่วโมง ดาวน์โหลดทิ้งๆเอาไว้เป็นชั่วโมง เป็นวัน เป็นสองวัน อันนี้แล้วแต่ดวงว่ามีคนอัปโหลดให้เราหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่มีเลยเนี่ยบางครั้งก็ค้างอยู่ที่ตัวเนี้ย คือโหลดไม่มีวันเสร็จสักทีมันก็มีนะครับ เป็นไปได้ ก็ ผมก็อธิบายประมาณนี้ดีกว่า เพราะว่าที่เหลือคงจะต้องไป ฝึกใช้กันเอง ซึ่งก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรนะครับ ก็เนี่ย เปอร์เซ็นต์มันก็เริ่มวิ่งแล้ว สามสิบสามจุดเจ็ด มาเป็น สามสิบสามจุดแปด พอ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จบครับ เรียบร้อยใช้งานได้ แต่ที่สำคัญก็คือผมก็เน้นไว้แล้วว่า เราจะต้องจำชื่อ Folder ให้ได้ว่าเราไปเซฟอยู่ที่ไหนนะครับ โอเค เดี๋ยวเรากลับมาที่หน้านี้นะครับ เราได้ลองเปิดใช้งานโปรแกรมแล้ว เรา ได้การ ทำการทดสอบการดาวน์โหลดเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ เราก็สามารถ เซฟไฟล์ .torrent นะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกได้เลยนะครับ ดับเบิลคลิก หรือ มันจะมีคำศัพท์หนึ่งครับ ผมก็ พิมพ์ให้ดูนะ เขาจะใช้คำว่า magnet อะไรเงี้ยนะ magnet คือ magnet ก็คือเป็นการดาวน์โหลดไฟล์ torrent เหมือนกัน แต่ว่า มันจะไม่ได้เซฟไว้ในเครื่องนะครับ มันจะเป็นการดาวน์โหลด แล้วก็ เซฟโฟลเดอร์ไปเลย คือมันจะรันตุ้มเลย โดยที่เราไม่ต้อง ขั้นตอนมันจะประหยัดกว่านะครับ ก็เอาประมาณนี้ดีกว่า เดี๋ยวพูดมากแล้วจะสับสนกัน คือคลิกได้เลยคำว่า ไอ้ magnet เนี่ยคำว่า magnet มีคำว่า magnet แทน มันจะมีให้เลือกครับบางเว็บไซต์ จะมีไฟล์ torrent ให้เลือก จะมี magnet ให้เลือก เราคลิก magnet ได้เลย มันก็จะถามว่าใช้โปรแกรมอะไรในการดาวน์โหลด เราก็บอกเลยบอกว่า BitComet หรือจะใช้ uTorrent อะไรก็ตามใจนะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้แก้ <laughs> นะ โอเค ก็มันสามารถใช้แทนโปรแกรม uTorrent ได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้า uTorrent ลงไม่ได้มีปัญหา ตัวนี้ใช้แทนได้เลย ใช้ได้เหมือนกันครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไร โอเคนะครับ ก็ทดสอบเรียบร้อย เดี๋ยวเราลองแอบไปดูเนี่ย เปอร์เซ็นต์ที่มันขึ้นมันก็บอกครับ มันก็บอก มีสีเขียวๆวิ่งให้ดูด้วยเห็นไหมว่า เปอร์เซ็นต์นี้มันยังอยู่ที่ประมาณสักสามสิบกว่า ไฟล์ทั้งหมดมันมีขนาดอยู่ประมาณ สองจุดห้า กิก โอเคนะครับผม ก็ไม่น่ามีปัญหานะครับ การติดตั้งเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อย ก็คลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์นะครับ โปรด กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ จากผมเต่าน้อยน่ารักจากช่อง BabbTaoTao สวัสดีครับ